สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจูนมีเพชร1กะรัตทั้งหมด3เม็ดด้วยกันนะคะมาทำโปรโมชั่นนะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะให้กับคนที่สนใจนะคะ จะซื้อเป็นแพ็ครวมอย่างนี้ก็ได้นะคะ3เม็ดทำต่างหู1คู่แล้วก็แหวน1วงนะคะหรือจะแยกซื้อนะคะเป็นเม็ดก็ได้นะคะจูนให้ราคาพิเศษนะคะเพียงแค่แสนนิดๆเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวจูนจะให้ดูนะคะว่า เพชรทั้ง3เม็ดนี้เนี่ย สวยแบบไหน นี่นะคะถ้าจะทำเป็นแหวนนะคะก็ขนาดประมาณนี้ ค่ะถ้าจะทำเป็นต่างหู ก็ประมาณนี้นะคะ ดูที่คัตติ้งของเพชรนะคะเหลี่ยมเจียระไนชัดมากค่ะแล้วก็ความสะอาดเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแสงที่เข้ามาตกกระทบ บนเพชรเนี่ยนะคะแสงวิ้งวิ้งกระแทกตาค่ะ ทั้ง3เม็ดเลยนะคะจุนจัดทำโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะสำหรับผู้ที่สนใจ นะคะเพชร1กะรัตนะคะ ทั้งหมด3เม็ดนี้นะคะจัดทำโปรอยู่ค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะมาแค่3เม็ดเท่านั้นแสนต้นๆค่ะ สนใจ inbox ทันทีเลยนะคะ